วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ เกม One Punch Man อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man ใช่ไหมครับ ผมจะมารีวิวโกเคทซึห้าดาวห้าดาวม่วงนะครับ พอดีที่มารีวิวช้า ก็เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาก็เลยก็จะมารีวิว สักเล็กๆน้อยๆ คลิปอาจจะสั้นเกินไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่ครับโคเคทซึ โกเคทซึพลังก็หกล้านหกแสน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบแปดนะครับ เป็นโกเคทซึที่ ผมปั้นก็ เยอะมากเป็นตัวละครแรกเลยเนาะโกเคทซึนะครับ นี่ก็ limit ก็อยู่ที่สิบหกนะครับ ก็ห้าดาวเหลืองก็ห้าดาวม่วงนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยได้อัพสักเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ก็อุปกรณ์นะครับ ก็คือหกดาว เลยนะครับ แล้วก็ เอาไว้เฉพาะก็คือสามดาว แล้วก็อุปกรณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ของด้วงเราย้ายมาใช้โกเคทซึนะครับ นี่ก็การ buff นะครับ การ buff ก็ เอช พี สามแถวกันเลยเนาะสามดาว เอช พี ก็สามแถวเหมือนเดิมนะครับ เอช พี ก็สามแถวเหมือนเดิมนะครับ อืม นี่ก็คือ โจมตีอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ ป้องกันก็อยู่ที่ สองแสน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เอช พี ก็อยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสนสามหมื่น นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ อัตราคีก็อยู่ที่ สิบแปด อัตรา damage ก็อัต อัตรา damage ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาดูอันดับตัวละครนะครับ โกเคทซึอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่ค่อยได้ปั้น มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ปั้นได้แค่นี้เองนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราพาโกเคทซึไปลงลานประลองสักครั้งนะครับ นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเราลองหาคนที่ แบบ ไปท้าสู้นะครับ เราหาคนที่เราพอสู้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวซะเกินไปนะครับ โอเค คนนี้นะครับ เรามาดูโกเคสึกันเลยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยกันด้วยนะครับ รีวิวอาจจะไม่นานสักเกินไปนะครับ อาช่วงเข้าประตูก็เปิดไปก่อนนะ เอาเวลาใช้ทะเลลึก โอเคดูนะครับ เพื่อบัฟพลังแบบ อืม ห้าแสนนะครับ แล้วก็พัดเด็กอันติไปนะครับ โอเค ยังไม่หมดเทิร์น <laughs> ยังไม่หมดรอบไล่ตีอยู่นะ โอเคครับ เรือปูบอมตัวสุดท้ายแล้วนะ อืม เราจะมาดูแค่ damage เต็มๆของโกเคสึกันนะครับ อืม อืม สิบสามล้านเองนะครับ พอดี ดูน่าจะตายไปก่อน งั้นเดี๋ยวเรามันช้าไปเดี๋ยวเอาโซนิกมาวางแทนแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้ ให้เกียริวบัฟนะครับ เราไปหาคนในคิวตีดูนะ ไม่ไหว คนนี้ก็ลองคนนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ โซนิกผมเปิดก่อนเลยนะครับ โอ้โห ผมคิดซื้อวันที่ไปสิบห้าล้านนะครับ เราก็ไล่ตีกลับนะครับ ไล่ตีของราชาทะเลลึกนะครับ จะลองแค่ว่าไม่ติดถ้าไฟไม่ติดหลุมหลีกนี่จะได้ดู damage เต็มๆนะครับ คาโร่ยอไล่ขวดเลยนะ โอเคครับบอรออันติมาสามสิบล้านเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวฝั่งเขาอันติมาครับ อืม โอเคครับมาแล้วครับ โกเคทซึนะครับโอ้โหแฟดติดโล่ก่อนแต่ไม่เป็นไรมาอื้อหือเก้าล้านเองนะ เดี๋ยวลองไปตีบอสก็ได้นะครับ โอเคครับเราจะมาลองตีบอสโบรอสกันนะครับ นี่คือทีมประมาณนี้นะ โอเคครับเทิร์นแรกมาเลยนะครับ เปิดด้วยโซนิกนะครับ ไล่ตีด้วยราชาทะเลลึกก่อนนะครับ อืมอืมสี่สี่สี่สิบเจ็ดล้านนะครับ ด้านฟ้าก็อันติไปยี่สิบห้า ราชาทะเลลึกก็อันติไปห้าล้านไอ้ห้าแสนนะครับ อืมหกล้านนะครับ ยังไงผมมองว่าด้วงก็ยังใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้โหดแต่ก็ยังใช้ไปเรื่อยๆได้นะ โอเคครับเคริวอันติมา ต่อไปก็อันติกับ ยี่สิบสามล้านเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบสุดท้ายกันนะ โอเคครับแฟตก็เปิดไปแล้วนะครับ นางฟ้าก็อันตินะครับ ก็ไล่ตีกันตามปกติเลยนะ การที่มีไล่ตีนี่ผมรู้สึกว่าช้ามากเกมมันยืดไปนะครับ โอเคก็ไล่ตีตามปกตินะครับ โอเคครับเคริวมาแล้วนะ บับอะ โอเค ราชาทะเลลึกไปก่อนนะครับ อืมยี่สิบสองล้านนะครับ ของจริงมาแล้วนะครับ ยี่สิบล้านทำไมเบาจังครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากดูคลิปด้วยนะครับ แชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับ วันนี้อาจจะ มา ไม่นานแต่ก็มาลงคลิปไว้ก่อนนะครับ พอดีผมได้ลบ พอดีผมได้ติดงานเยอะเกินไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ขอบคุณครับ